สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าพรรคเล็กซึ่งหมายถึงพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ พรรคเล็กไฟเขียวเพื่อไทยหรือ MOU 8 พรรคเอาพรรคอื่นมาร่วมด้วยก็ได้ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายชวลิต ขจรพงศ์กีรติซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่ ชวลิตเนี่ยพูดถึงกรณีที่มีข้อเสนอที่จะให้แก้ข้อตกลงร่วมกันของพรรคการเมืองที่จะ จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันทั้ง8พรรคนะครับ หรือที่เรียกกันว่า MOU นั่นแหละครับ ชวลิตบอกว่าอย่างนี้ครับ MOU ที่ทำกันครั้งแรกเนี่ยมันมีอยู่23ข้อ เพราะว่าทั้ง8พรรคก็สนับสนุนให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนใหญ่ทั้ง23ข้อเนี่ยนะครับจะเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลทั้งหมดเลย แต่เอาละในเมื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับ MOU เดิมมันก็ใช้ไม่ได้สิครับ ก็ต้องให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำใหม่แต่ว่าจะทำหรือไม่ก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล จะไปเอาพรรคอื่นมาร่วมก็ได้นะครับเพื่อให้ได้ถึง375เสียงหรือว่าจะยึดใน8พรรคร่วมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นักข่าวก็ถามว่าการฉีก MOU เดิมแล้วร่างใหม่เนี่ยจะไปกระทบกับความสัมพันธ์ของ8พรรคหรือไม่ ชวลิตอธิบายความอย่างนี้ครับ อยู่ที่พรรคเพื่อไทยครับ ถ้าหากว่ายึดร่างเดิมและเอามาเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็เอา8พรรคร่วมเดิมเนี่ยมาเป็นเหมือนกับแนวร่วมมันก็เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนข้อความเท่านั้นแหละครับที่ผมเสนอให้มีการแก้ไขเนี่ยเพราะว่าจากที่ได้อ่านทบทวนดูใน MOU เนี่ยนะครับ เดิมเนื้อหาเป็นของพรรคก้าวไกลทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อส่งไม้ต่อก็ต้องให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปทำใหม่สิครับ